สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ต้อมชาแนลนะครับ จะมาสอนวิธีทำ เส้นหมี่ไก่ตุ๋นนะครับ ครับ นี่เตรียมเครื่องนะครับ ผงพะโล้ เครื่องตุ๋นยาจีน นี่ครับ ครับ ขิง ขิงแก่นะครับ เกลือ น้ำกระเทียมดอง นี่ครับ ซื้อพริกเหลืองมานะครับ เอามาปั่นผสมกับน้ำส้มสายชู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับทำเองหมด เริ่มจากนำเครื่องเทศมาคั่วให้หอมนะครับ แล้วก็ตักขึ้นพัก ให้หายร้อนแล้วก็มาใส่ถุง เพื่อที่จะเอาไปไปต้มกับน้ำนะครับ นี่ครับ นี่กำลังตุ๋นนะครับ ด้วยด้วยไฟอ่อนครับถ้ามีเห็ดหอมก็ใส่เห็ดหอมไปด้วยครับ อร่อยดี นี่ครับ มีตีนไก่ แล้วก็ หัวไชเท้านะครับ หัวไชเท้าอร่อยดีครับ เพิ่มรสชาติ ตีนไก่นี่ก็เคี่ยวให้มัน มันเปื่อยนุ่มครับ อร่อยดี ส่วนมากคนจะชอบแทะนะครับ นี่ครับ น้ำจะหอม วันนี้ใส่น้ำเยอะครับ บางทีน้ำน้อยแล้วมันน้ำไม่พอ น้ำไม่พอที่จะกิน <laughs> ใส่น้ำเยอะเพื่อว่าจะตุ๋นให้มัน มันงวดลงงวดลง ครับ ให้เนื้อไก่มันเปื่อย นี่ครับ เสร็จแล้วครับ อร่อยน่ากินเลย ปรุงรสตามชอบนะครับ สวัสดีครับ